อีกรอบนึงนะ เรามาดูนะคะ รูปแบบของวิถีจิตที่ชื่อว่าอติมหันตารมวิถีตถารมนวาระนะ ย้ำอีกรอบนึงนะคะ เป็นวิสยปวัตติสี่นี่หนึ่งในวิสยปวัตติสี่ทางปัญจทวาร จำได้เนาะ
ครับ
ที่เราท่องภาษาบาลี
ครับ
อติมหันตังมหันตังพวกนั้นนะ อันนี้คือเรื่องนี้ แต่เรื่องนี้เนี่ยนะคะ เมื่อเราเรียนหมดแล้วเราก็สรุปมาว่าวิถีประเภทที่หนึ่ง วิถีประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สอง ภวังค์เขาเท่ากัน สิ้นสุดตถารมณวาระเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ปีกา ได้มาตถาวาระรวมเป็นหนึ่ง นะคะ ส่วนวิถีประเภทที่สามกับที่สี่ ภวังค์รูปภวังค์ห้า และกามภวังค์อุเบกขาหกใช่ไหมคะจำได้นะ
ค่ะ
ครับ
รูปแบบอันนี้เนี่ยเขาสิ้นสุดที่ชวนวาระ
ค่ะ
ไม่มีตถานะ แล้วก็มาปีกา
ชาว
ชวาระไม่มีอาคันตุกะภวังค์
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นับเป็นหนึ่งวิถี
ค่ะ
นะ วิธีสุดท้ายวิถีที่ห้า กามะโสมนัสภวังคจิตสี่ ว่าโดยรูปแบบวิถี ชวาระ สิ้นสุดที่ชวนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชวาระแต่มีอาคันตุกะภวังค์
ค่ะ
ครับ
ออกมาแบบนี้นี่นับเป็นหนึ่ง
วาระมีอา
นับเป็นหนึ่งนะ ว่าโดยรวมแล้ววิถีนี้ชื่อว่าอติมหันตารมวิถีตถารมณวาระใช่ไหมคะ เนี่ย ดึงออกมาสรุปออกมาว่าโดยย่อก็คือชื่อนี้ นะว่าโดยย่อนะ
ค่ะ
ชื่ออติมหันตารมตถารมณวาระอวิสยปวัตติอันแรกมาพูดจบไปละ
ค่ะ
ถ้าเอาสิ่งนี้มา สรุปใช่ไหมคะ ก็สรุปเหมือนที่เห็นนี้ตะวาระหนึ่ง
หนึ่ง
ชะวาระไม่อาหนึ่งใช่ไหมคะชะวาระมีอาหนึ่งอันนี้คือ
มีสาม
อติมหันตารมตถารมณวาระโดยพิสดารมีสาม
มีสาม
สรุปลงตรงนี้ละ
ค่ะ
นะ อันสุดท้ายก็อย่างที่บอกก็คือ ถ้าว่าโดยประเภทที่ห้าประเภทนี้มีห้า ห้าก็คือนับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
ตามนี้เลย
ประเภท
ครับ
ค่ะ
นะคะ ได้หมด
อ๋อ
ครบอย่างนี้
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้น เป็นตัวสรุปที่เราเรียนมา
ค่ะ
หลังจากสรุปเรียนมาทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของก
สำนวน
ท่องจ
ท่อง
ารท่องจำ <laughs> สำนวนนะ สำนวนที่ควรท่องจำใช่ไหมมีอะไรมั่ง
ำครับ
มีห้าอย่างจำไว้ให้ดีว่ามีห้าอย่างก็คือว่าโดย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 
ค่ะ
ครับ
ต้องมี
ครับ
นะ บุคคลภูมิองค์ธรรมปรมัตถ์อารมณ์วัตถุ
ค่ะ
เพราะเราเรียนมาหมดแล้ว ถ้าว่าโดยบุคคลเกิดขึ้นแก่อันนี้เป็นคำพูดใช่ไหมคะ ภูมิเกิดได้ ในภูมิไหน องค์ธรรมปรมัตถ์ภวังค์แรกภวังค์หลังได้แก่อะไร ว่าโดยอารมณ์ในวิถีเนี้ยภวังค์แรกภวังค์หลังมีอารมณ์อะไร ใช่ไหม ว่าโดยวัตถุแล้วก็เรียงจักขุทวาริกะใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องเกี่ยวกับจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณจิตสองอาศัยจักขุวัตถุเกิด วิถีจิตที่เหลือทั้งหมดอาศัยอริยวัตถุเกิดอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ถ้าว่าโดยทางตา อาศัยจักขุวัตถุทางหูอาศัยโสตวัตถุทางจมูกอาศัยฆานวัตถุทางลิ้นอาศัย ชิวหา วัตถุใช่ไหมฮะ เอ๊ะยังไง ทางกายอาศัย กายวัตถุใช่ไหม
ไปสมอง
จักขุโสตฆานะชิวหากายวัตถุใช่ไหมคะ นะ วัตถุทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย เขามีวิญญาณมาอาศัยเฉพาะก็คือทวิสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ทวิสิบจักขุโสตฆานะชิวหากายะทวิสิบจิต10ดวง5คู่นี้มาอาศัยวัตถุ5ก็คือภาษารูป5นะกลายมาเป็นวัตถุให้เขาอาศัยใช่ไหมคะเนี่ยจิต10ดวง5คู่อาศัยรูป5รูปนี้ แต่จิตที่เหลือทั้งหมด มโนธาตุ3ก็คือสัมปฏิจฉนะจิต2ปัญจทวาราวัชจิต1ใช่ไหมคะและจิตที่เหลือก็คือเราต้องรวมตรงนี้ด้วยใช่ไหมเว้นทวิสิบไปแล้วใช่ไหมคะที่เหลือทั้งหมดอาศัยหทัยวัตถุเกิด ใช่ไหมคะทีนี้ก็ต้องเป็นสำนวน มาสำนวนกันพวกเรา ดูวิถีประเภทที่1ดูในหนังสือพร้อมกันก่อนนะหน้า42เปิดหนังสือหน้า42กันค่ะ หน้า42อธิบายในจักขุทวาริกาติมหันตโรวิถี5ประเภทตามลำดับภาพวิถีวิถีประเภทที่1เราต้องพูดนะคราวนี้นะพูดพร้อมกัน นะ วิถีประเภทที่1ว่าโดยบุคคลเกิดขึ้นแก่บุคคล8จำพวกคือปุถุชน4อริยผลบุคคล4สำหรับการเกิดขึ้นแห่งชวนะในบุคคลเหล่านั้นพึงทราบตามสมควรแก่บุคคลและภูมิว่าโดยภูมิเกิดได้ในกามภูมิ11ว่าโดยองค์ธรรมปรมัตถ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังได้แก่กามภวังคจิต10แล้วแต่บุคคลส่วนวิถีจิตเหล่านั้นได้แก่ปัญจทวาราวัชนะจิต1จักขุวิญญาณจิต2 สัมปติชนะจิตสองสันติรณจิตสามโวทัพพนจิตหนึ่งกามชวนะ21เว้นโทสะชวนะสองตถารมณจิต11แล้วแต่ชนิดของรูปารมณ์ว่าโดยอารมณ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังมีอารมณ์หกที่เรียกว่ากัมมอารมณ์กัมมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์ที่ได้รับมาจากฉัพพวาริกมรณาสันนชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์สำหรับวิถีจิตทั้งหมดที่อยู่ในวิถีนี้มีอติอิฏฐะอิฏฐมัชฌตะหรืออนิฏฐรูปารมณ์ที่เป็นปัจจุบันคือรูปารมณ์ที่ดียิ่งดีธรรมดาหรือที่ไม่ดีที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเป็นอารมณ์ว่าโดยวัตถุจักขุวิญญาณจิตสองอาศัยจักขุวัตถุเกิดวิถีจิตที่เหลือทั้งหมดภวังค์แรกภวังค์หลังอาศัยหทัยวัตถุเกิดเดี๋ยวขอวิถีที่หนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
พร้อมกันนะฮะ วิถีจิตประเภทวิถีประเภทที่หนึ่งว่าโดยบุคคลเกิดขึ้นแก่บุคคลแปดจำพวกคือ
ปุถุชนสี่
อริยผลบุคคลสี่สำหรับการเกิดขึ้นแห่งชวนะในบุคคลเหล่านั้นพึงทราบตามสมควรแก่บุคคลและภูมิว่าโดยภูมิเกิดได้ในกามภูมิ11ว่าโดยองค์ธรรมปรมัตถ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังได้แก่กามภวังคจิต10แล้วแต่บุคคลส่วนวิถีจิตเหล่านั้นได้แก่ปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่งจักขุวิญญาณจิตสองสัมปติชนะจิตสองสันติรณจิตสามโวทัพพนจิตหนึ่งกามชวนะ21เว้นโทสะชวนะสองตถารมณจิต11แล้วแต่ชนิดของรูปารมณ์
ว่าโดยอารมณ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังมีอารมณ์หกที่เรียกว่ากัมมอารมณ์กัมมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์ที่ได รับมาจากฉัพพวาริกมรณสันนชวนะ ในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์สำหรับวิถีทั้งหมดที่อยู่ในวิถีนี้มีอติอิฏฐะอิฏฐมัชฌัตตะหรืออนิฏฐรูปารมณ์ที่เป็นปัจจุบันคือรูปารมณ์ที่ดียิ่งดีธรรมดาหรือที่ไม่ดีที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเป็นอารมณ์ว่าโดยวัตถุจักขุวิญญาณจิตสองอาศัยจักขุวัตถุเกิดวิถีจิตที่เหลือทั้งหมดภวังค์แรกภวังค์หลังอาศัยหทัยวัตถุเกิด เดี๋ยวขออีกวิถีนึงค่ะวิถีประเภทที่สองค่ะ วิถีประเภทที่สองว่าโดยบุคคลเกิดขึ้นแก่บุคคลหกจำพวกคือปุถุชนสี่อริยผลบุคคลเบื้องต่ำสองคือพระโสดาบันบุคคลและพระสกทาคามีบุคคล
ว่าโดยภูมิเกิดได้ในกามภูมิ11ว่าโดยองค์ปรมัตถะภวังค์แรกและภวังค์หลัง
ได้แก่กามภวังคจิต10แล้วแต่บุคคลส่วนวิถีจิตเหล่านั้นได้แก่
ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งจักขุวิญญาณจิตสองสัมปติชนะจิตสองอุเบกขาสันติรณจิตสองโวทัพพนะจิตหนึ่งโทสะชวนะสองอุเบกขาตถารมณจิตหกว่าโดยอารมณ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังมีอารมณ์หก
ที่เรียกว่า
นี่มานี่ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนว่าโดยอารมณ์หน้า43นี่แหละ ว่าโดยอารมณ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังมีอารมณ์หกที่เรียกว่ากัมมอารมณ์กัมมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์
ที่ได้
รับมาจากฉาทวาริกมรณาสันนาชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์
สำหรับ
วิถีจิตทั้งหมดที่อยู่ในวิถีนี้มีอิฏฐมัชฌัตตะหรืออนิฏฐรูปารมณ์ที่เป็นปัจจุบันคือรูปารมณ์ที่ดีธรรมดาหรือรูปารมณ์ที่ไม่ดี
ที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเป็นอารมณ์
ว่าโดยวัตถุจักขุวิญญาณจิตสองอาศัยจักขุวัตถุเกิดวิถีจิตที่เหลือทั้งหมด ภวังค์แรกภวังค์หลังอาศัยหทัยวัตถุเกิด
งง อ๋อกลับไปกลับมา
เพราะว่าวิถีที่สองนี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
พอมาวิถีประเภทที่สองแล้ว
แรกๆก็อย่างนั้นแหละเอามาดูเอา
อ๋อมันเป็นเอาไขหนึ่งเนาะ
คุณสุวรรณก็พาเราไปไหนใช่ไหม เดี๋ยวเราพักก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกใช่ไหมคะ
ได้ครับ
จะได้มาท่องต่อ
ท่องต่อท่องต่อแล้ว
4:30ก็ไปถวาย
ตอนนี้ไปแล้วเขาจะเตรียมพร้อมจะถวายกัน
โอเค